สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์การไปถ่ายภาพงานแต่งให้กับมือใหม่นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับการไปถ่ายงานแต่งในครั้งนี้นะครับ ผมก็ไปถ่ายที่อำเภอชุมพวงนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาสำหรับอุปกรณ์นะครับที่ผมใช้ในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีชุดนี้นะครับ ก็เป็นกล้อง Canon 6D นะครับ Mark 1 นะครับกับ 600 EXRT นะครับที่ผมใช้เป็นตัวหลักในครั้งนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ 90D นะครับบวกกับเลนส์ Fix 50 f 1.8 นะครับ STM นะครับผมก็ใช้ 2 ตัวนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ ผมก็ใช้แค่ตัวเดียวนะครับ คือชุดนี้นะครับเป็นชุดคู่ใจของผมนะครับ สำหรับการ setting กล้องนะครับ ผมก็ใช้เป็นโหมด M นะครับในการถ่ายภาพงานแต่งในครั้งนี้นะครับ ก็ใช้ speed shutter นะครับอยู่ที่1/160นะครับแล้วก็ f4 นะครับแล้วก็ถ้าถ่ายภาพหมู่นะครับ ผมก็จะเซตไปที่ f 4.5 นะครับนะหรือว่า f5 ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้นะครับ ส่วน ISO นะครับผมใช้อยู่ที่ประมาณ 1,250 นะครับถึงประมาณ 2,500 นะครับมันเป็นค่า ISO นะครับ แล้วก็แฟลชนะครับ ผมก็ใช้โหมด ETTL นะครับ หรือว่าโหมดอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ส่วนกำลังไฟนะครับ ผมก็เซตกำลังไฟบวกไปที่ 1 ไม่เกินบวก7นะครับ ก็จะเป็นกำลังไฟที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ผมก็ยิงแฟลชขึ้นด้านบนนะครับ หรือว่าการเบ้าแฟลชนั่นเองนะครับ บางจังหวะนะครับ ผมอาจจะ ตั้งแฟลชเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็น 70 75 องศานะครับ และบางจังหวะนะครับที่ผมรู้สึกว่ากำลังไฟมันเยอะไปนะครับ ผมก็วิธีง่าย ๆของผมนะครับนะผมก็หมุนแฟลชนะครับไปด้านหลังแบบนี้นะครับ ยิงไปด้านหลังนะครับแล้วให้แสงนั้นกระทบกับผนังหรือว่าเพดานย้อนกลับมานะครับ แสงก็จะนุ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นค่า setting ที่ผมใช้ในครั้งนี้นะครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะฮะ หนึ่งสอง โอเคครับหนึ่งสองอีกรูปหนึ่งนะครับ
สำหรับการถ่ายงานแต่งของผมนะครับหรือว่างานต่างๆของผมนะครับสไตล์ของผมนะครับผมก็จะไปสถานที่ไปดูสถานที่ก่อนวันงาน1วันนะครับนะแต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็จะไปถึงงานก่อนนะครับประมาณก่อนเวลานะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่เราจะเช็คมุมต่างๆในการทำงานของเรานะครับเซตอุปกรณ์นะครับแล้วก็ทำความรู้จัก นะโดยเฉพาะกับงานแต่งนะครับเราต้องทำความรู้จักกับญาติๆของบ่าวสาวนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเก็บภาพใครเป็นหลัก นะครับ
หนึ่งสองโอเคครับ หนึ่งสองอีกรูปหนึ่งนะครับ เอานะครับหนึ่งสองสามครับสวยครับโอเคนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสอง พร้อมนะครับหนึ่งสองสามยิ้มนะลูกโอเคอีกรูปหนึ่งจ้า
ครับแล้วงานแต่งตามต่างจังหวัดนะครับช็อตที่ผมมักจะได้เลยก็คือช็อตซับหน้าให้กันและกันระหว่างบ่าวสาวนะครับผมค่อนข้างชอบซีนแบบนี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาตินะครับ นะภาพจะเป็นยังไงล่ะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ หนึ่งสอง สามโอเค หนึ่งสอง โอเคพร้อมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกผมพลาดมากนะครับในงานครั้งนี้ก็คือผมไม่ได้เช็คตาราง พิธีให้ดีๆนะครับว่ามีตารางอะไรบ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เขามีการมอบของที่ระลึกกันนะครับบนเวทีนะครับซึ่งเวทีเนี่ยอยู่กลางแจ้งนะครับแต่ว่าซุ้มถ่ายรูปเนี่ยอยู่ในร่มนะครับมันก็เลยทำให้ค่อนข้างที่เป็นอุปสรรคสำหรับผมสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยเกือบที่จะ ตั้งค่ากล้องหรือว่าปรับกล้องไม่ทันนะครับนะแต่ดีตรงที่ว่า ผมเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้นเคยนะครับกับกล้องของผมแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็ ทำงานแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับนะฉะนั้นแนะนำมือใหม่นะครับขอให้เราเช็คตารางเวลานะครับแล้วก็ฝึกซ้อมนะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่ากล้องและคุมกล้องของเราให้ดีนะครับปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ฝากไว้ให้กับมือใหม่ได้คิดสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับถ้าผมอธิบายตรงไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยแนะนำกันได้นะครับ ส่วนใครอยากที่จะให้ผมไปถ่ายรูปในงานต่างๆให้นะครับก็สามารถ inbox มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปต่อไปครับไปแล้วครับบ๊ายบาย